กรรมบันดาลตอน เงินวัด ไม่น่าเชื่อว่าวัดวาอารามที่สาธุชนทั้งหลายเข้าไปเพื่อหวังความสบายใจด้วยการทำบุญสุนทาน ปัจจุบันนี้วัดจะกลายเป็นที่ฟอกเงินให้กับเหล่าบรรดาคนเทาๆทั้งหลาย เพราะเงินที่เข้ามามากมายหลายพันหลายหมื่นล้าน หรือถ้ารวมกันทั้งประเทศก็น่าจะถึงแสนล้านเหล่านั้นไม่เคยเลยที่จะมีการตรวจสอบที่มา เพราะเราต่างก็คิดว่าเป็นเงินทำบุญก็นั่นแหละทั้งเงินขาวเงินเทาและเงินดำถูกนำเข้ามาสู่ระบบบุญถึงกระนั้นเงินบริสุทธิ์ที่เกิดจากจิตศรัทธาในการกุศลก็ย่อมมีอยู่ไม่น้อยเมื่อผู้สร้างกุศลมีเจตนาที่ดีด้วยจิตประสงค์ต่อคุณความดี หากมีผู้ใดไปกระทำการทุจริตต่อทรัพย์เหล่านั้นมันจะเป็นบาปมากเพียงใด ในที่นี้รวมไปถึงพระเณรเถรชีที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงเงินวัดและรวมไปถึงคณะกรรมการทั้งหลายที่ได้งุบงิบเงินสงฆ์ เวรกรรมนี้มีแบบเห็นผลเร็วและผลช้าอย่างผลกรรมที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเวรกรรมที่เกิดขึ้นแบบทันตาเห็นได้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ผมเคยบวชเณรอยู่ในพระพุทธศาสนาเมื่อต้นปีพ.ศ. 2535 และก็มาสึกตอนปลายปี 2536 อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์2 พรรษาผมได้สึกออกมาอยู่กับพ่อแม่ ซึ่งตอนที่สึกนั้นพ่อแม่เสียใจมากเพราะว่าผมไม่ได้บอกท่านก่อน เนื่องจากท่านหวังไว้ว่าจะให้ผมบวชเรียนให้จบเพราะท่านไม่มีเงินส่งเสียผมได้เรียนท่านทั้งสองยากจน จึงให้ผมบวชเรียนแต่ผมก็ต้องทำให้ท่านผิดหวังและทำให้ท่านทั้งสองต้องเสียน้ำตา หลังจากสึกออกมาแล้วก็มาอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานหลังจากนั้นก็ได้มาทำงานที่กรุงเทพ ซึ่งตอนนั้นผมก็ทำตัวเหลวไหลมากทั้งกินเหล้าสูบบุหรี่เสพยาบ้าทำให้พ่อแม่เสียใจอีกครั้ง จนมาถึงปีพ.ศ. 2540 ผมอายุครบ 20 ปีพ่อแม่จึงขอร้องให้ไปบวชเพราะว่าอายุครบบวชพระได้แล้วผมจึงตกลงว่าจะบวช ตอนนั้นผมกับครอบครัวทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาว่างที่จะพามาส่งบวชที่วัดบ้านเกิดได้ เพราะท่านต้องรีบหาเงินมาส่งหนี้ธ.ก.ส.พอดีมีคนแถวบ้านก็เคยบวชพระมาและเขาก็สึกแล้วมาทำงานอยู่ที่เดียวกันกับพ่อแม่ เขาได้บอกพ่อกับแม่ว่าบวชที่กรุงเทพก็ได้ เขาจะพาไปฝากให้ซึ่งวัดที่เขาจะพาไปนั้นผมก็เคยมาอยู่เมื่อตอนที่บวชเณร จากนั้นเขาก็ได้พาผมไปหาสามเณรรูปหนึ่งที่วัดนั้นซึ่งเณรรูปนี้ก็รู้จักกันกับผมเป็นอย่างดีเพราะท่านเคยสอนขันนาคให้ผมตอนที่บวชเณรท่านยังไม่สึกและได้เรียนหนังสืออยู่ที่วัดนี้ แล้วก็ได้เป็นเณรรับใช้หลวงปู่เจ้าอาวาส พอผมมาเจอเณรท่านบอกว่าให้อยู่ที่นี่ไปก่อน เพราะว่ายังบวชไม่ได้เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงกลางพรรษาท่านบอกว่าให้รอออกพรรษาก่อนถึงจะบวชให้ เพราะท่านก็จะบวชพระด้วยเหมือนกันท่านบอกให้ผมหัดท่องขานาคไปก่อนพอออกพรรษาแล้วท่านจะหาเจ้าภาพบวชให้ ตอนที่ผมหัดท่องขานาคอยู่ที่กุฏิของท่านนั้นผมได้ขโมยเงินของทางวัดจำนวน 3,000 บาทโดยที่เณรไม่รู้เลย และผมก็นำเงินที่ขโมยมานั้นไปเที่ยวกลางคืนกินเหล้าสูบบุหรี่ เณรท่านไม่อยู่กุฏิเพราะต้องไปนอนเฝ้าหลวงปู่อยู่ที่โรงพยาบาลผมเที่ยวจนเงินที่ขโมยมาหมดและก็ได้กลับไปอยู่ที่กุฏิเณรเหมือนเดิมตอนที่ผมอยู่ที่กุฏิเณรผมนึกอยากจะออกเที่ยวอีก ก็ค้นหาเงินที่เณรเก็บไว้ซึ่งเป็นเงินของทางวัดพอผมหาเจอก็ขโมยอีก และได้ขโมยสร้อยคอทองคำที่ญาติโยมทำบุญมาอีก เมื่อนำของไปขายได้เงินก็ออกเที่ยวเหมือนเดิมจนเงินหมด จนผมได้เจอเพื่อนชักชวนว่าไม่ต้องบวชแล้วไปทำงานโรงงานดีกว่าเพราะสาวเยอะผมจึงได้กลับมาที่วัดอีกครั้งและได้ขโมยเงินวัดอีก 20,000 บาท หลังจากนั้นก็หนีไปเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนโดยไม่ได้บอกเณรเลย ผมก็ได้ใช้เงินจำนวนนั้นเช่าห้องและซื้อรถมอเตอร์ไซค์ผมทำงานโรงงานแล้วก็เที่ยวจนเงินหมดได้แต่มอเตอร์ไซค์คันเดียวก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นกลับบ้านไปหาพ่อแม่ พ่อแม่ก็ตกใจถามว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถผมก็ยังโกหกพ่อแม่อีกว่าเณรให้มา ผมอยู่บ้านก็กินและเที่ยวอย่างเดียวจนพ่อแม่เอิมระอา เมื่อผมไม่มีเงินกินและเที่ยวก็ได้ขายรถมอเตอร์ไซค์คันนั้น และผมก็ได้ข้ามไปซื้อยาบ้าที่ฝั่งลาวกลับมาผมก็ถูกตำรวจจับ โดยมีของกลางเป็นยาบ้า10 เม็ดจึงได้ตัดสินจำคุกผม33 ปี 4 เดือน นี่แหละครับผมเชื่อว่าเป็นบาปเป็นกรรมที่ผมได้ขโมยเงินวัด ตอนนี้ผมได้ชดใช้กรรมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเป็นเวลา9 ปีแล้วซึ่งนี่ก็เป็นผลกรรมที่ผมเคยทำไว้ และก็หวังว่าเรื่องราวของผมนี้จะได้เป็นคติเตือนใจให้ผู้ฟังทั้งหลายอย่าได้เป็นเหมือนผมเพราะผมเชื่อแล้วว่าบาปกรรมมีจริง